ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เก็บรายละเอียดงานสีเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วยังไม่ได้เก็บงานอะไรเดี๋ยววันนี้มาดูเลยนะฮะว่าทำขึ้นมาและสภาพสวยแค่ไหนมาดูรอบคันเลยจ้าเริ่มจากด้านหน้าเลยนะฮะก็จำได้ว่าฝาโปรงแจ้งไว้ว่าเป็นแต้มสีกับขัดเอาส่วนที่ทำคือกันชนนะครับที่มีสะเก็ดเยอะก็เลยทำให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะอ่ะสวยงามแน่นอนนะฮะบางชิ้นรอยไม่เยอะก็ขัดอย่างเดียวนะครับบางชิ้นที่มันสมควรกับการทำเราก็ทำให้ท่านเลยแถบนี้ก็รู้สึกจะขัดขัดเป็นส่วนใหญ่นะจะมีประตูนิดหน่อยนะเท่าที่จำได้แล้วก็ขัดที่เหลือขัดด้านหลังขัดทั้งหมดนะครับวันนี้สีสันทำออกมาก็ยังสวยใช้ได้นะครับเพราะว่าคันนี้ตอนแรกรู้จำได้ว่าไม่เยอะนะครับนิดเดียวส่วนใหญ่เน้นงานขัดนะฮะโอเควันนี้สีสันรอบคันนะฮะทำออกมาแล้วสวยงามเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูคลิปต้นฉบับก่อนเก็บงานกันเลยดีกว่าไปสวัสดีครับพบกับนัทสิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในสไตล์ พี พี วี วันนี้เป็นแบรนด์ดังจากอเมริกาเลยนะฮะดุดันแข็งแกร่งแบบนี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus Auto ขับสองล้อใหม่ หนึ่งแสน กิโลเมตร Ford Everest ครับอีกหนึ่งสุดยอดรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในฝันของใครหลายคนด้วย character เครื่องยนต์ที่แรงช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบยึดเกาะถนนโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยดีไซน์เท่ดุดันแบบนี้คันนี้เลยฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด Ford Everest Diesel สองจุดศูนย์ Titanium Plus Auto ขับสองล้อใหม่ หนึ่งแสน กิโลเมตรได้รถบ้านมือแรกมือเดียวปีผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด แท้เลย แปลว่าตัวนี้คือโฉมสุดท้ายของเจนนี้เลยนะเป็นตัวท้ายแล้ว ถ้าปี ยี่สิบสอง นี่ขึ้นเป็น next gen อันนั้นราคาโดดไปล้านกว่านะเอาตัวนี้คุ้มมากๆ ออกห้างป้ายแดงนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของขับ สอง ล้อ ออกห้าง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกว่าล้านหกทอนพันนะว่าง่ายๆ แล้ววันนี้ได้สีดำสวยๆ แบบนี้เลย พร้อมของแต่งรอบคัน โอ้โห หล่อมาก รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆหนึ่งแสนกิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยว่า สีสันสวยขนาดไหน มีอะไรต้องเก็บเพิ่มหรือเปล่ามา อย่างแรกกระจังหน้ามันต้องเปลี่ยนนี่เท่มากเลย ส่วนใหญ่รุ่นนี้ชอบใช้สีนี้เลยนะดำด้านหล่อมากนะและด้านบนก็นิยมติดโลโก้เอเวอเรสต์เท่ๆ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้นะ พร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน อันนี้ตามสเปคอยู่แล้ว ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสเลยนะ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยเซ็นเซอร์รอบคันเรียบร้อย ล้างขึ้นมาแล้วสำหรับฝาโปร่งนะสีสันมาด้วยสีดำเงานะครับ ผิวดีนะครับเคาะไปค่อนข้างบาง นะฮะมีสะเก็ดนิดหน่อยนะฮะ แต่ชั่งใจแล้วดูแล้วไม่ทำดีกว่า ขออนุญาตแต้มอย่างเดียวละกัน เพราะว่าผิวเขาดีนะจะไปพ่นทั้งบานก็เสียของเสียดายผิวแต้มแล้วกันนะหนึ่งสองสามเนี่ยแต้มเอา ที่เหลือก็ขัดขัดไปแล้วกันนะฮะขัดขัดไปที่เหลือสะเก็ดไม่ใหญ่ไม่ชัดขัดอย่างเดียวแล้วกันนะฮะมีลักยิ้มนิดนึงตรงนี้อ่ะเดี๋ยวดูดให้แล้วกัน ตรงนี้มีลักยิ้มหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ที่ไม่ทำไม่ได้คือกันชนนะพรุนมาก รอยใหญ่เนี่ยไม่มีแต่รอยเล็กๆเนี่ยกระจายนะคันนี้ดูแล้ววิ่งทางไกลนะฮะบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวไอตัวกันชนนี่ไม่รอดนะฮะแม้ว่ารอยจะไม่เด่นแต่มันพรุนหลายจุดมาก แล้วก็ดูแล้วคุ้มที่จะทำทำดีกว่า กันชนเดี๋ยวทำให้ทั้งชิ้นเลยนะฮะพร้อมกับไอ้พลาสติกสีดำเนี่ยเดี๋ยวทำให้แล้วกัน เพราะว่าพรุนเหลือเกินอ่ะช่วงล่างมุดลงไปหน่อย ช่วงล่างด้านหน้ายังเดิมนะฮะสวยใช้ได้ นะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไร มาต่อแถบขวากันเลยนะฮะแถบขวาเท่าที่ดูสีสันใช้ได้นะ รอยใหญ่ ๆ ไม่มี มีก็เบาๆขนแมวอย่างเงี้ย เบื้องต้นจะลองขัดดูก่อนแล้วกันนะฮะถ้าขัดออกก็ขัดไปอย่างเดียวไม่ต้องไปยุ่งอะไร แต่ถ้าไม่ออกจริง ๆ อาจจะต้อง ยอมทำทั้งบานให้ท่าน แต่จะพยายามขัดก่อนแล้วกัน เพราะวันนี้เสียดายเนื้อเขา ตรงนี้เป็นลักยิ้มขออนุญาตดูดเอาละกันนะฮะดูดอย่างเดียวไปแล้วกัน เพราะว่าที่เหลือเขาสวยนะบันดงบันไดสวยเลยของเดิมโรงงาน มือจับจริง ๆ เป็นสีโครเมียมนะ อันนี้เขาใส่ฝาครอบมามี Smart Entry ให้ ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยแล้วขอบคุณมาก กระจกข้างสีพลาสติกด้านๆนะฮะ มีไฟเลี้ยวที่ขอบ มีน้ำเข้าเบาๆ เอาไงดี อ่าเดี๋ยวเช็คราคาให้นะ <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่แพงเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนถ้าแพงจะหามือสองเปลี่ยนให้แล้วกันอันนี้มีน้ำเข้านิดหน่อยนะอ่ะล้อนะฮะแน่นอนส่วนใหญ่ต้องแต่งครับ Everest Ranger พวกนี้ซื้อมาต้องแต่งคันนี้เจ้าของเดิมก็เลยลงแม็กแฟชั่นมาให้เราแบบเท่ๆเลยเป็นสีดำ ดำดุเลย เป็นแม็กโปรเจกต์ B นะฮะมาพร้อมดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะฮะส่วนยางเป็น Process เอส ที ทรี นะฮะออโตโยขออภัยยี่ห้อโตโยรุ่น Process เอส ที ทรี นะครับเบอร์ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ปีใหม่นะครับยางค่อนข้างยังใหม่ สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะฮะดอกยังสวยนะ ยังค่อนข้างลึก ยังนิ่มยังเต็มได้อีกสองปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันนะฮะแม็กหลังก็สวยใช้ได้ไม่มีถลอกไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรได้ยางโตโยโปรเซส ปียี่สิบสามนะฮะโอ้ดอกยังลึกใช้ได้ดอกนี้ยังเต็ม ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะฮะใช้กันยาวๆแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมาปีนดูหลังคากันเลยรุ่นนี้ตัวท็อปขับสองได้ซันรูฟด้วยนะฮะสีสันหลังคาโอเคยังสวยใช้ได้มีตัวยึดแหลกหลังคาให้เรียบร้อยมาโครงสร้างประตูหลังขวาเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามมีลูกศรชี้ออกด้านนอกด้วยอยู่ครบซอกประตูเดิมหมดฮะสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักแน่นอนเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในสวยเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะตัวอักษรคมๆน็อตไม่ขยับแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติ๊กเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ขวาผลิตประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย จี สี่ สอง แปด แปด สอง เสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยซอกในแห้งสนิทเดิมหมดนะแก้มขวากับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับด้านหลังกันต่อเลยนะฮะด้านหลังก็มีสปอยเลอร์สีดำเท่ๆมาพร้อมไฟเบรกนะกระจกเดิมของ Ford ไฟท้ายซ้ายสวยมากฝากระโปรงท้ายสีสันเรียบร้อยสวยเลยนะไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนหลังสีสันโอเคนะสวยเรียบร้อยมีเซ็นเซอร์หลังสี่จุดด้วยนะฮะกันชนหลังดูแล้วไม่ต้องทำอะไรปล่อยเดิมๆไปได้เลยสียังสวยมากอามุดดู ช่วงล่างล้ออะไรยังอยู่ดีนะฮะแชสซีสวยงามเพลาล้องเพลาล้อสวยเดิมหมดไม่มีน้ำท่วม ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเช่นเดิมนะ เปิดมาแล้วฮะ ด้านหลังฮะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คสวยๆเลยด้านบนก็สวยแห้งน็อตเดิมฝาท้ายน็อตไม่ไม่ขยับฝาท้ายน็อตไม่เคยถอดนะฮะตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คสวยซ้ายขวาแห้งสนิทเดิมๆเลย ฝาหลังก็เดิมแห้งแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะไม่มีชนแน่นอนนะแถบซ้ายสีสัน ก็ใช้ได้แถบนี้ดูแล้วก็เรียบร้อยดี ไม่น่าจะต้องทำอะไรเคาะไปก็ยังบาง มีอย่างมากก็สะเก็ดแต้มๆไปแล้วกันนะฮะ ก็ไม่น่าต้องทำอะไรนะครับ มีกาบของแต่งมาด้วยนะเท่ๆเลยบันดงบันไดสวย กระจกสีดำด้านนะฮะพร้อมไฟเลี้ยวฝั่งนี้สวย มือจับ Smart Entry สองฝั่งฟิล์มเรียบร้อยสวย ล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กหลังก็สวยมากสีดำไม่มีริ้วไม่มีรอยยางโตโย่ปียี่สิบสาม ดอกยังสวยยังเต็มยังลึก ได้อีกสามปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามแชสซีสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมอ่าล้อสุดท้ายก็สวยนะฮะเรียกว่าสี่วงสวยหมดเลยไม่มีถลอกอะไรนะครับสวยมากนะครับยางโตโยปียี่สิบสามดอกยังเต็มนะฮะดอกยังลึกยังสวยได้อีกสามปีสบายๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมประตูหลังซ้ายแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบฮะขอบยางดีออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมหมด แอล เอช คมคมแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบสติ๊กเกอร์อยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับครับเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยซอกในสวยแห้งเดิมหมดนะแก้มซ้ายก็น็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยจ้า ภาษีต่อแล้วจ้าหมดกุมภาปีหน้าหกเก้าเลยใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ Ford ของ Ford นี่จะมีเลขตัวถังให้ดูด้านหน้าด้วยนะ เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย จี สี่สองแปดแปดสอง นะฮะ ดูห้องเครื่องกัน Ford นี่เขาจะดีอย่างคือให้โช้คฝาหน้ามาด้วยนี่สะดวกสบายนะครับมาดูขุมพลังของเขาเลยนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะฮะตัวนี้ตัวแรงเลยเกียร์ออโต้สิบ speed เลยจ้า หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าด้วยนะแล้วก็ประหยัดถึงสิบสามกิโลเมตรต่อลิตรไมล์แท้ หนึ่งแสน กิโลเมตรฮะ โครงสร้างเดิม ซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมแห้งๆแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัว ไม่มีถอดไม่มีขยับ เบ้าโช้คแห้งสวยงามซับนงซับในแห้งเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นซุ้มล้อสวยแห้งเดิมหมดคานเดิมรูกลมคมกริบไฟหน้าเดิมของ Ford คานหน้ามีพลาสติกบางดูสติกเกอร์เอานะสติกเกอร์อยู่ไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรคานซ้ายคานขวาเดิมหมดแห้งหมดรูกลมคมกริบไฟหน้าเดิมของ Ford แบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ท่านถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้แก้มซ้ายเดิมน็อตไม่มีขยับ นะมีเบรก เอ บี เอส ด้วยซับนงซับในแห้งเลยซอกในฝั่งซ้ายเดิมฮะ นี่ฝาโปร่งน็อตเดิมไม่เคยถอด ฝาโปร่งเราเลยไม่อยากไปยุ่งมันเพราะว่าเดิมมากๆด้านใต้แห้งสนิทเลยนะฮะรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบ นะขอไปยังบางฝาแท้สลักโลโก้ฟอร์ดคมคมรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฝาโปร่งน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า อ่ะยังแน่นยังฟิตยังใสฮะไมล์แท้ หนึ่งแสน กิโลเมตรเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปตัวนี้ Titanium Plus ก็จะได้เบาะหนังแท้สีดำได้สีเทาสวยๆแบบนี้สภาพเบาะสวยมากนะครับเนียนกริบเลย ดูแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะนี่ แผงประตูก็สวยนะ สวยมากเลยพลาสติกสีดำนะฮะมือจับสีดำ ฟิล์มอะไรให้คูยังสวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมนะครับประตูหลังขวาฟิล์มสวยแผงประตูใสเนียนกริบนะฮะแล้วก็แถมพรมห้าดีมาให้เราด้วยขอบคุณมากตัวเบาะแถวสองก็สวยนะครับเนียนทุกตัวเลย นี่สีดำสวยๆมีคารูติดตั้งคาร์ซีทด้วยหัวหมอนสามตำแหน่ง นะส่วนตรงกลางก็จะเป็นที่เท้าแขนนะฮะกับที่วางแก้วน้ำแบบนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังนะฮะจะมีตัวปรับความแรงแอร์ได้ด้วยนะฮะมี power outlet สิบสอง โวลต์แล้วก็ปลั๊ก power outlet หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์แบบไฟบ้านแบบนี้ นะครับแผงท้ายนะฮะเป็นพลาสติกสีดำนะครับดูแล้วก็สวยใช้ได้ นะไม่มีริ้วรอยอะไรใหญ่โตยังสวยเนาะ แล้วก็แผงพลาสติกซ้ายก็สวยนะมี power outlet มาให้อีกหนึ่งรูตรงนี้นะฮะ พรมด้านล่างก็ยังสวยใช้ได้นะฮะแล้วก็ด้านล่างเป็นที่เก็บแม่แรงอุปกรณ์ถอนล้อมีให้ครบเลยมีไฟส่องสว่างด้วยนะ แล้วก็ตัวเบาะอ๋อมีไฟด้านบนอีกหนึ่งแล้วก็มีแอร์ครบทุกที่นั่งเลย นะฮะตัวเบาะสภาพเบาะแถวสามสวยนะ เออแล้วก็ที่ผมชอบคือมันสามารถพับได้แบบไฟฟ้าแบบนี้ โดยที่เราไม่ต้องเอื้อมมือไปปรับอะไรให้วุ่นวายพับลงไปแบบนี้ปุ๊บเก็บของได้เยอะขึ้นมากๆนะพลาสติกซ้ายขวาโอเคสวยนะครับอ่ะตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดแล้วนะเราจะมาลองนั่งดูว่านั่งสบายไหมมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะฮะทำให้ง่ายต่อการขึ้นลง ขึ้นมาแล้วนะแถวสองเลื่อนได้นิดหน่อย ประมาณนี้เลื่อนมาแล้วก็โอ้นั่งสบายเลยเข่าไม่ติดเลยนะฮะ เรียกว่ากว้างเลยมีไฟส่องสว่างให้ที่เพดานมีแอร์ครบทุกที่นั่งเลยนะฮะตัวเบาะสวยมากนะฮะแล้วพับแยก หกสิบ สี่สิบ ด้วยนะครับแผงประตูก็สวยนะฮะสภาพดีฟิล์มไฮคูก็ยังสวยอ่ะตัวเบาะ วิธีการพับของ Ford จะไม่เหมือนคนอื่นนะของญี่ปุ่นจะเด้งได้ อ๋อจะได้แค่เลื่อนอย่างนี้นะฮะของ Ford ต้องปีนเล็กน้อยนะแต่แถวสามดูแล้วนั่งสบายนะครับประตูหน้าซ้ายแผงสวยครับวัสดุต่างๆสวยเลยฟิล์มก็สวยได้เบาะไฟฟ้าคู่ซ้ายขวาเลยสภาพเบาะของเดิมโรงงานนะสีดำสวยๆแบบนี้เลยลองขับกันกุญแจเท่มากเลยมีกุญแจสำรองให้ครบนะมีมือจับช่วยขึ้นลงนะฮะด้านหน้าขึ้นไม่ยาก เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะ ปียี่สิบเอ็ดจะได้ปุ่มสตาร์ทแบบนี้แล้ว ไม่ปัจจุบัน หนึ่งแสน พอดีนะฮะก็ตามสไตล์รถใหญ่ไม่มากไม่น้อยกลางๆนะครับอันนี้ไม่แทนแน่นอนปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้า แบบนี้ นะจากนั้นเปิดแอร์กัน แอร์ดิจิตอลนะฮะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะฮะปรับความแรงได้เจ็ดระดับนะฮะ ถ้าอยากจะปรับแบบเต็มระบบให้กดที่หน้าจออย่างนี้ นะทีนี้ปรับแบบ full option เลยนะไม่ว่าจะทิศทางนะฮะอุณหภูมิแยกซ้ายขวาความแรงมีแอร์ออโต้ด้วยนะ นี่มีแอร์หน้าแอร์หลังมีครบเลยนะฮะปรับได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เยี่ยมเลยนะฮะแอร์เย็นใช้ได้เลย คอนโซลด้านหน้านะฮะก็จะเป็นวัสดุนุ่มๆหนัง สีดำนะครับสวยมากเนียนกริบฮะถุงลมด้านหน้าสองใบนะครับที่เบาะอีกสองเป็นสี่ที่เสากลางอีกสองเป็นหก ด้านหลังผมไม่เห็นนะผมตีไปหกใบก่อนแล้วกันนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะหน้าจอนะฮะตัวนี้จะเป็นจอระบบสัมผัสมาพร้อมภาษาไทยมี Navigator แผนที่นำทางให้เสร็จสรรพมีทั้งสองมิติสามมิติมีให้ท่านครบเลยเยี่ยมมากนะฮะแล้วก็กล้องหลัง มีให้ด้วยนะฮะมาพร้อมเซ็นเซอร์หน้าหลังเลยนะมาพร้อมเส้นนำสายตาแบบนี้ด้วยนะนี่สุดยอดเลยนะฮะ ระบบความบันเทิงอื่นๆนะฮะก็ครบครันแน่นอน นะฮะเดี๋ยวดูก่อนมีอะไร นะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะ Bluetooth Bluetooth อ่าโอเคใช้ได้แอปพลิเคชันนู่นนี่นั่น อ่าเชื่อมต่อมือถือได้อ๋อต้องต่อกับมือถือนะโอเคอ่ะด้านล่างนะ ก็จะเป็นแอร์พูดไปแล้วแล้วก็มี power outlet สิบสอง โวลต์มี ยู เอส บี ให้เยอะนะฮะหนึ่งรูสองรูนะครับที่วางของทั่วไปเนาะแล้วก็มีตัวเปิดเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังระบบควบคุมการทรงตัวนี้ที่วางเหรียญเล็กๆน้อยๆ เกียร์สิบ speed แล้วนะตัวนี้โอ้สุดยอดนะมี manual mode ด้วยนะแต่เขาจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะนี่มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางอีกสองนะครับเบรกมือยังเหมือนเดิมตามสไตล์รถใหญ่นะ ที่เท้าแขนหนังนุ่มๆเลื่อนได้ไหมไม่ได้นะด้านในโล่งนะไม่มีอะไรละ พวงมาลัยมี Cruise Control ด้วยนะ แล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์โลโก้สวยนะ เดี๋ยวพวงมาลัยสวยมากเลย แล้วพวงมาลัยเบาด้วยนะขับง่ายมากเลย แต่ที่ขัดใจคือปรับได้แค่สองทิศทาง ลงขึ้นลงขึ้น เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้อ่าโอเคกระจกไฟฟ้าออโต้หมดสี่บานอ่าอันนี้ดี นะ central lock มีให้ใช้ได้กระจกข้าง ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้ามี blind spot sensor ด้วย มีไฟหน้าแบบออโต้ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะฮะมีไฟตัดหมอกหน้าหลังอันนี้ครบเลยกระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะฮะด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้เนาะมีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งแล้วก็ด้านหลังอีกเพียบเลยนะแล้วก็มีเจิมเบาๆนิดหน่อยตามสายรถบ้าน ที่บังแดดนะครับเป็นสีดำมีไฟส่องสว่างให้สองฝั่งเลยเพดานสวยๆนะฮะ เป็นผ้าสีดำสวยมากแล้วก็ได้ซันรูฟแบบนี้ด้วยนะฮะ นี่ เท่มากเลย เปิดครึ่งบานก็ได้ เปิดเต็มบานก็ได้นะฮะ เปิดเฉพาะม่านก็ได้ หรือจะเปิดรับลม รับแสงแดดจริงๆก็ได้ นี่โคตรเท่ สุดยอดนะฮะ ปิดไปก่อนนะฮะ ร้อนตอนนี้ อ่ะ เจ้าของเดิมทำอะไรไปครับเนี่ย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเมื่อตอนกุมภานี่เอง อ้าว เขาเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปก่อนมาขายนะ เมื่อกุมภาวันที่สิบแปดนี่เอง ของฟูริโอ นะ เดี๋ยวดูก่อน เก๊ซ้ายให้อะไรบ้าง โอ้ ยังมีแฟ้ม ไม่มีแฟ้ม อ้าว อ๋อ มีเป็นซอง นี่ เป็นซองแบบนี้นะฮะ คู่มือใช้งานแบบย่อ นี่ย่อแล้วนะ หนาปึกเลยเนี่ย ย่อแล้วเนี่ย นะ แล้วก็สมุดเข้าศูนย์นะฮะ ยังมีให้ อ้าว ออกรถกันยานะฮะ สามสิบ กันยาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เลขเครื่อง วาย เอ็ม ดับเบิลยู คิว เอ เอ็ม จี สี่สองแปดแปดสอง เลขแชสซี เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้าย จี สี่สองแปดแปดสอง เช่นกันนะครับ ใหม่ หนึ่งแสนโลพอดีนะฮะ อ่า เดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมนะ ในบุ๊กนี่อาจจะไม่ได้ลง ไม่ต้องไปซีเรียส ใหม่แท้แน่นอนนะ สำเนารถ อืม มือเดียวฮะ ผ่อนกับกรุงศรีนะ มีเล่มแล้วนะตอนนี้ ปีผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ป้ายกรุงเทพนะฮะ อ่า สีดำเดิมโรงงานนะ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย เอ็ม จี สี่สองแปดแปดสอง เครื่องยนต์ วาย เอ็ม ดับเบิลยู คิว เอ เอ็ม จี สี่สองแปดแปดสอง นะครับ ดีเซล สี่สูบ สองพัน ซีซี นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะฮะ อ่ะ ลองขับกันเลยครับไป อยู่ท่านี้เดี๋ยวถอยแล้วก็วิ่งไปทางนู้นก่อน นะครับ มีกล้องหลังให้เยี่ยมเลยนะ เออมา พละกำลังนี่เหลือๆเลยนะฮะ เห็นเครื่องยนต์แค่ สองพัน เนี่ยแรงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงมา โอ้ย ออกตัวพุ่งหลังติดเบาะเลยฮะ แรงจริงๆ นะ เอ้า เบรกจึ๊กช่วงล่างนี่ยังแน่นมาก เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ มีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะ ค่อนข้างสะดวกสบายนะฮะ และที่ผมชอบอยู่สองอย่างของรุ่นนี้คือ หนึ่ง คือพวงมาลัยเบา ขับง่ายฮะ เหมือนขับรถเก๋งเลย พวงมาลัยทำได้ดี และเบาแบบชนิดที่ว่ายังคุมรถได้ง่ายด้วยนะฮะ ยังขับรู้สึกว่ายังมั่นใจ อย่างที่สองคือเสียงรบกวนภายนอกนี่แทบไม่ได้ยินเลยนะครับ เงียบมากๆ มาถึงวงเลี้ยวกันดีกว่านะฮะ ดูเรื่องความคล่องตัวกับรถไซส์ขนาดนี้นะฮะ ตีวงกันไปแล้วเหลือๆเลย แคบมากฮะ นี่พวงมาลัยหักนิดเดียวเองเนี่ย กลับรถได้ง่ายๆแบบนี้เลย โอ้ สบาย เรียกว่ายังคล่องตัวด้วยนะ ใหญ่จริงแต่ว่าคล่องตัวนะครับ แบบนี้หาที่จอดง่ายเข้าออกตรอกซอกซอยนี่ง่ายมากนะครับ อ่าเด่นมากนะฮะขับสนุกขับมันเครื่องแรงพละกำลังดีช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบ แล้วก็ออปชั่นให้มาแบบล้นๆเลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการแบบออฟโรดไม่ต้องการลุยป่าตัวนี้ขับสองล้อเหลือๆแล้วนะไปได้ทั่วไทยแล้วแน่นอนนะ เดี๋ยวไปดูราคาเลยฮะจากราคาเกือบล้านหกเหลือเท่าไหร่ไปโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะใครเป็นสาวก Ford Everest เล่นโฉมนี้บอกเลยตอนนี้คุ้มจริงๆนะฮะวันนี้เป็นตัวท็อปขับสองล้อนะหรือ สองจุดศูนย์ Titanium Plus ปีผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด แท้เลยรถบ้านมือแรกมือเดียวรุ่นนี้ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคาเกือบล้านหกกันเลยนะวันนี้ฮะราคาลงมาเยอะมากๆคุ้มจริงๆนะฮะหน้าร้าน Walk in เราตั้งขาย แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะฮะมี warranty ให้เหมือนเดิมด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยโอ้โหบอกเลยคุ้มมากใครเล็งตัวนี้อยู่จากราคาเกือบล้านหกวันนี้เหลือไม่ถึงแปดแสนโอ้โหเพราะฉะนั้นบอกเลยราคาวันนี้ลงมาครึ่งต่อครึ่งแล้วมันต้องสอยแล้ว add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.